แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความยินดียิ่ง สกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลพงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มีบทบาทและภารกิจในการจัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบคือ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างมีคุณภาพและทั่วถึงโดยมีบุคลากรในสังกัดของสกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จำนวน ยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงาน โดยนายสมหมายมั่งคั่ง ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้กำหนดปรัชญา วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์ และพันธกิจของสถานศึกษา ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน ดังนี้ปรัชญา คิดเป็น วิสัยทัศน์ ผู้เรียน ผู้รับบริการ ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ มีศักยภาพการเรียนรู้ตามหลักสูตร มีคุณธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะที่จำเป็น และสมรรถนะที่สอดรับกับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ภาคตะวันออก อี อี ซี อัตลักษณ์ คุณธรรมนำความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำรัส แนะแนวทางการพัฒนาบนพื้นฐานหลักพึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดความพอมีพอกินของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงหลักความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนมีความรู้คู่คุณธรรม เป็นกรอบในการดำเนินชีวิต สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา โดยขับเคลื่อนงานตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอนำเรียนข้อมูลผลการปฏิบัติงาน ประกอบการขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง บุคลากร องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างถูกต้อง ผ่านการอบรมการเป็นแกนนำด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีความพอเพียงพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย ตามวิถีความพอเพียง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการครองตน ครองคน ครองงานให้กับครู นักศึกษา และประชาชน ตลอดจนหน่วยงานภายนอกรวมทั้งสามารถให้ความรู้แก่คณะครูในการประชุมประจำเดือน ประชุมประจำสัปดาห์ อีกทั้งยังเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาตลอดจนประชาชนทั่วไป มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาที่มีความเป็นผู้นำในการเผยแพร่ และขยายผลลัพธ์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาและชุมชน ตลอดจนเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนขยายผล หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ชุมชนและหน่วยงานภายนอกเช่น การอบรมให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ผ่านโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช สอง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการทำเกษตรธรรมชาติ การทำปุ๋ยธรรมชาติ สาม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สกร.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา สี่ โครงการศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ สกร.ระดับอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นต้น นอกจากนี้ ผู้บริหารได้จัดทำนวัตกรรมสู่ความสำเร็จ โดยได้นำนวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วย บี เอ็น พี Model ภายใต้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ของสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มาใช้ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อบรรลุตามเป้าหมายดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง Backward การย้อนกลับและทบทวนสภาพปัญหา ขั้นที่สอง New Ways of Learning การออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ขั้นที่สาม Participation การดำเนินการอย่างมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ครูผู้สอน ครูสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างถูกต้อง จากการประชุมประจำสัปดาห์ ครูผ่านการอบรมการพัฒนาบุคลากร รวมทั้งการศึกษาดูงานเกี่ยวกับการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน อีกทั้งยังสามารถนำความรู้และประสบการณ์ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดให้เพื่อนครู และประชาชนทั่วไป จนสามารถเป็นครูแกนนำได้ครบทุกคน นอกจากนี้ครูสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ยังสามารถถ่ายทอดความรู้ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้ และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขยายผล การปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ให้กับสถานศึกษา หน่วยงานภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่น ๆ ที่มาศึกษาดูงานได้อีกด้วย องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการลงทะเบียนรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ เชื่อมโยงจากแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทางด้านฐานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกของสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีการนำความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน จนเห็นผลและได้รับการยอมรับจากหน่วยงานทั้งภายนอกและภายใน นักศึกษาทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านต่างๆ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทและส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงาน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษา กำกับติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและแผนปฏิบัติงานประจำปี ตลอดจนสนับสนุนการจัดกิจกรรม และการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ทั้งนอกสถานศึกษาจนเห็นผล เช่น ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษา ตลอดจนสนับสนุนแรงกายและแรงใจ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาเป็นต้น ด้านที่สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีผู้รับผิดชอบด้านการใช้อาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมให้มีความพร้อมของอาคารสถานที่ ที่อำนวยต่อการจัดการเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีแผนงานโครงการงบประมาณปรับปรุงสถานที่ สภาพแวดล้อมให้เป็นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีส่วนร่วมในเรื่องข้อมูลแผนผังแสดงการเรียนรู้ ผ่านแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูบุคลากรและนักศึกษา มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ร่มรื่น ปลอดภัยเหมาะสม ต่อการเรียนรู้ พร้อมให้หน่วยงานอื่นและชุมชนได้ใช้ประโยชน์ ตลอดจนมีการพัฒนาอาคารและสถานที่ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างอุปการะอยู่อย่างพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษาอย่างพอเพียงโดยจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ผ่านการเรียนรู้ เพื่อเป็นสถานที่ศึกษา ค้นคว้าและขยายผลการเรียนรู้ ในแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้การทำดินพร้อมปลูก สอง ฐานการเรียนรู้การขยายพันธุ์ฝรั่งไส้แดง สาม ฐานการเรียนรู้การปลูกฝรั่ง สี่ ฐานการเรียนรู้ปลูกผักปลอดสารพิษ ห้า ฐานการเรียนรู้การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกหก ฐานการเรียนรู้การทำน้ำพริกบ้านทุ่ง เจ็ด ฐานการเรียนรู้การทำไม้กวาด แปด ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า เก้า ฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ สิบ ฐานการเรียนรู้การตอนกิ่งมะนาว แหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาได้แก่ ฐานการเรียนรู้การปลูกผักสวนครัว สกร.ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์และวิสัยทัศน์ของสถานศึกษารับผิดชอบ สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์ฐานการเรียนรู้ในการสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้องรวมทั้งยังมีการจัดทำคู่มือแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถสื่อความหมายได้อย่างถูกต้อง ชัดเจน และมีการประเมินกิจกรรม เพื่อนำจุดด้อยมาพัฒนาแก้ไขต่อไป ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร คณะครู นักศึกษาแกนนำ ขยายผลให้ความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสถานศึกษาเครือข่าย เพื่อเข้ารับการประเมิน เป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยให้ความช่วยเหลือในด้านหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน และการให้ความร่วมมือในการขยายผล ส่งผลทำให้สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้รับการคัดเลือก เป็นสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนสกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสานความร่วมมือเพื่อรับการสนับสนุน การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม จากที่กล่าวมานั้น เป็นผลงานความสำเร็จและความภาคภูมิใจมาให้แก่ผู้บริหาร ครู บุคลากร สกรระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวรวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และยังมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ การปฏิบัติให้เกิดผลในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่ประจักษ์ แก่ชุมชนสังคม โดยพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักศึกษา และประชาชน โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ เสริมสร้างทักษะความรู้มีอยู่มีกิน มีอาชีพเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้กับผู้ที่สนใจยกคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ขอบคุณค่ะ